สวัสดีครับ พบกับตะพูพาลุยนะครับ ในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ พื้นที่โคนต้นไม้อย่าปล่อยให้ว่าง ปลูกกระชายแบบนี้ รับรองมี กินกันยาวๆเลยครับผม กินนานมาก ฮะพื้นที่โคนต้นไม้นะฮะ พื้นที่เราคิดว่าเราจะ มันเป็นพื้นที่ เราสามารถที่จะมาปลูกพืชตัวนี้คือกระชาย สามารถที่จะเลี้ยงหล่อตัวเองและครอบครัวได้นะครับ ก็มาแชร์ ให้ท่านผู้ชมที่รักในการเกษตรเหมือนตะพูนะครับ พื้นที่โคนต้นไม้ใหญ่ถ้า ไม่ต้นไม้ใหญ่โคนต้นไม้ที่ว่า มันไม่สามารถที่จะปลูกพืชตัวอื่นได้ลองใส่ตัวนี้ไปครับ รับรองมีเงินใช้แน่นอน ครับผม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งให้ตะพูพาลุยช่อง YouTube ไร่ภูน้อยด้วยนะครับ พื้นที่โคนต้นไม้อย่าปล่อยทิ้งไว้ปลูกพืชตัวนี้มีเงินใช้แน่นอน